Já tá tudo preparado, é que vem a bom. Menina, fica à vontade, entre faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vou começar. Gata me liga, mais tarde tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, até o sol raiar. Gata me liga, mais tarde tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar.
ครับออกหมายครับวันนี้ ก็ออกมา ประมาณตี 5:20นะครับ ก็วันนี้พิกัดนะครับ แม่น้ำน้อยครับ เจอกันที่หมายครับ ถึงหมายแล้วครับ วันนี้อากาศเป็นครึ้มๆครับเหมือนฝนจะตก มีนาชามาก่อนนะครับ
ตกอยู่กลุ่มนึงแล้วก็นู่น
มีน้าแวะมาถามครับ
เออแบบ
ทักทายกันตอนเช้าครับ
ตรงนี้ไม่ค่อยมี แต่เมื่อวานเรือมันเยอะ
น้าสวัสดีครับ ทางลงครับ โอ้โห ต้องเดินข้ามน้ำครับ เดินข้ามน้ำมาจากถนนครับ ลึกเข้าหัวเข่าเลยครับ โอ้ น้ำลึกอยู่นะครับ เท่ากลางขาเลยตรงนี้ ข้างหน้ามีกระต๊อบครับ ก็ หลบฝนครับหลบแดดได้ครับ นี่ดูหมายวันนี้ครับก็ วันนี้โล่งนะครับไม่มีผักนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องน้าติ๊ก Channel ครับ ก็วันนี้ครับมาตกปลาครับหมายแม่น้ำน้อยครับ ก็ หมายนี้นะครับยังไม่เคยมานะครับ ก็เพิ่งมาครั้งแรกครับ หมายแม่น้ำน้อยนะครับอยู่ เลยวัดหลวงพ่อน้อยมาหน่อยนึงนะครับ ก็เดี๋ยวพิกัดนะครับเดี๋ยวผมจะวางให้ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็วันนี้ครับเอาเบ็ดมาทั้งหมดนะครับเอาเบ็ดมาทั้งหมด6คันนะครับ ก็เรามาดูสภาพหมายกันเลยนะครับครับสภาพหมายเช้านี้นะครับก็ ถือว่าโล่งเลยนะครับ ก็วันนี้เอาเบ็ดมาทั้งหมด6คันนะครับ ก็วันนี้น้ำมันขุ่นนะครับน้ำแดงครับช่วงนี้ฝนตกครับ น่าจะน้ำเหนือมาด้วยนะครับ นี่มีเพิงครับ มีน้าชายอยู่ตรงนู้นครับ กำลัง ปั้นเหยื่อเลยนะครับ ก็มาตามลุ้นด้วยกันครับ ก็ลงหมายแรกไปเลยครับ
เหยื่อปั้นเสร็จแล้วประมาณนี้ครับ สู้กันเลย สู้กันเลย เดี๋ยวจะขอเตรียมอุปกรณ์ปั้นเหยื่อก่อนนะครับ
ตีออกขวาออกซ้ายหน่อยน้ำมันไหล ครับผมลงเบ็ดเป็น ที่เรียบร้อยครับ ก็มาตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกันครับ อาจจะมีผลงานนะครับ หรือปลาไซส์สวยๆให้นานาหรือท่านผู้ชมได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ก็มาติดตามลุ้นด้วยกันครับ วันนี้น้ำไหลแรงนะครับ ก็ตีไปนู่นไหลไปเฉียงไปทางขวาเลยนะครับ มาตามลุ้นด้วยกันครับ ว่าแต้มแรกจะเป็นปลาอะไรครับ กินแล้วครับ
เล็กเอาก่อนเลย
ครับแต้มแรกมาแล้วครับปลากระมังครับ กินแล้วครับกินแล้วครับ
ขณะนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ
โอ้ ปลาเล็กกิน2 คันติดเลยพี่
มาไม่ทันเลย
โอ้พี่มีที่ตักไหม
โอ้โห รถไปเลยยกให้มันเอามา
ปลากระดำเนี่ยตัวเบลอเลย
โอ้ ไปยกเอา ไม่ได้ถามอยู่ที่ตักหรือเปล่า โอ้ตัวเบลอใส่2 โลเลย
โอ้
โอ้
ครับปลากระดำครับไซส์สวยเลยครับ ไซส์ประมาณสัก เกือบ2 โลครับ มาแล้วครับตะโกกแต้มแรกครับ ไซส์สวยเลยครับก็พอดีเปลี่ยนเหยื่อครับ ครับปลากินครับ ขาดพี่ โอ้เบ็ดติดครับ กินแล้วครับคันเล็กครับ
กินเร็ว ขนมอ่ะ
ครับผมปลากระมังครับไซส์สวยเลยครับ กินแล้วครับ
โอ้สะกดสายสวยเลย มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับตะโกกไซส์สวยครับ ก็สายๆก็เริ่มกินแล้วครับ ก็ตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกันครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 3:30นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นปลากระมังนะครับเล่นปลาเล็กก่อนนะครับ ส่วนมากปลากระมังไซส์สวยๆกินดีครับแต่ว่าตกเบ็ด เล็กนะครับ ตกเบ็ดคันเล็ก ก็มีนานักตกปลามาหลายท่านแล้วนะครับ ก็หมายวันนี้โล่งเลยนะครับไม่มีผักตบชวาเลยนะครับ ก็มีนานักตกปลามา กันเต็มแล้วครับกระต๊อบทางนู้นนะครับก็มีนามาลง ประมาณ 4-5 คนนะครับ ก็ ปลาก็เข้าอยู่นะครับ ที่จอดรถก็จอดข้างถนนเลยนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆที่ตกนะครับ ก็มาตามลุ้นครับตามลุ้นด้วยกันครับว่า จะมีไซส์สวยๆให้นะฮะโอ้ดึงแล้วครับปลาเล็กครับเนี่ย ดึงอย่างแรงเลยครับ โอ้ กินพร้อมกันเลยครับ มาแล้วครับ ปลากระมังครับ กินแล้วครับ กินแล้วโอ้ปลากระมังครับไซส์สวยนะครับ ปลากินครับ ปลากระมังครับ กินแล้วครับ ปลากระมังครับโอ้มีแต่ปลากระมังเลยวันนี้ <laughs> ดึงทั้งวันครับวันนี้ กินแล้วครับ ดึงคันกระดกเลย มาแล้วครับ โอ้กระมังครับ กระมังมาแล้วครับโอ้โหไซส์สวยเลยครับ กินแล้วครับ มาแล้วครับ ปลาโกกมาแล้วครับ ครับกินแล้วครับ
เข้าอีกแล้ว โอ้เข้าฟรีเลย
ครับ ไปแล้วครับตะโกกครับไปสวยเลย มากินครับ มาแล้วครับ ตะกกเริ่มเข้านะครับตะกกได้สวยเลยครับ ครับปลากระมัง ตัวเบ้อเร่อเลยครับ นี่จะเปลี่ยนเหยื่อครับ ลูกกินแต่ตอนไหน ปลากินครับ มาแล้วครับ ตะโกกมาแล้วครับ ครับปลากินครับผม ครับโอ้โหมาแล้วครับ
ผมเลย
ผมครับ ครับ ปลาคมครับตัวเบลอเลยครับ ผมปลากินครับผม หลุดครับผม
ไข่ลูกตัวไข่
ปลากินครับผมปลากินปลากิน หลุดครับ
เอาละครับนู่นเร็วนู่นเร็วนู่นเร็ว
ครับกินแล้วครับ
อยู่ไหมอยู่ไหม มันโดน
เป็นตะโกกนะครับ
ครับมาแล้วครับตะโกครับ
ได้สวย
ไอ้สวยๆเลย ครับปลากินครับ
ตามรุ่นตามเชียร์ต่อไปนะครับจะมีแจ้งมี
มาแล้ว โอ้มาแล้วครับ
ตัวให้น้องๆได้รับชมใด
มาแล้วครับตะโกกไส้สวยแล้วครับ
ๆครับ
ครับกินแล้วครับ หลุดครับผม ครับปลากินครับ
เข้าไปเรื่อย
ครับ ตะโกกมาแล้วครับ ปลากินครับ มาแล้วครับ ตะโกกใส่สวยมาแล้วครับ ช่วงบ่ายๆครับ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง 50นะครับ ก็ ช่วงบ่ายน้ำ เหมือนน้ำลงนะครับ ก็ผักมากวนด้วยครับ แต่ปลาก็ยังกินเรื่อยๆครับ ก็มีน้ามาตกกันเต็มเลยครับ ดูหมายก็สวยนะครับ มาลุ้นกันต่อครับ ว่าจะมีแต้มสวยๆตอนช่วงบ่ายให้ นานาหรือท่านผู้ชมได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ ก็ติดตามไปดูกันครับ ครับปลากินครับผม ครับปลากินครับ
มาแล้วกดแล้วกดแล้วนะ ไอ้สวยมันเป็นทางโค้ง
มาแล้วครับ
โอ้อ้วนเลยทีนี้
ตะโกกไส้สวยเลยครับ ตอนช่วงบ่ายครับ ครับปลากินครับ สองคันติดครับ มาแล้วครับตะโกกไซแว้นครับ วิ่งใกล้
ตกแล้วมันเบาไง
ครับ ขอบคุณครับ สองแต้มเลยครับไซแว้นครับเข้าแล้วตอนเย็นครับ ช่วงประมาณบ่าย 3ครับ ครับหนึ่งคันยกเลยครับ
โอ้ไซโลเลย
โอ้มาแล้วครับ
กดคันโน้มเลยนะ
กดคันโน้มลอกไม่ดัง มาแล้วครับตะโกกไซโลครับ
ไซโลอยู่เลย
ดึงคันโน้มเลย กินแล้วครับ
ใหญ่ไม่กินนมเลยโอ้ยหลุด
โอ้ หลุดครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ เพราะว่าเป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วนะครับ เพราะว่าเดินทางไกลครับ ก็วันนี้ครับสำหรับหมายแม่น้ำน้อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็คือมาครั้งแรกนะครับ ก็ ผลงานที่ได้ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ส่วนมากจะเป็นปลาตะโกกนะครับ ครับดูผลงานวันนี้ครับ
ก็มีผลงานให้นะได้รับชมกันนะครับ
ครับผมผลงานวันนี้ครับ ครับผมวันนี้ผลงานที่ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็คือหมายแม่น้ำน้อยนะครับ ก็ถือว่ามาครั้งแรกนะครับ ก็นานาท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้การทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ